สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะ อากาศร้อนนะคะ เราก็จะไปสีดน้ำให้หมูกันนะคะ เวลากลางเว็นนะ อันนี้เขาล้างคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วเนาะก็เลยจะไปอาบน้ำให้เพื่อนอีกรอบนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะมาฉีดน้ำเพื่อนนะคะดูนะคะแล้วมันก็อาบน้ำหอมให้นะคะแล้วก็จะฉีดน้ำให้น้องเล่นกันนะคะทุกคน ฉีดต้องให้มันคลายร้อนนะคะแล้วก็นี้6ตัวนะคะ ให้ทุกท่านทุกท่าน แล้วก็มีนะคะแต่จะไม่นะคะว่าห้องหมูออกกัน ตรงนี้คือนะคะคือนะคะคือนะคะ นี่เป็นอย่างนะคะ ก็จะตัวนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะเป็นหมูไซส์ใหญ่สุดนะคะในข้อนี้มี10ตัวนะคะคนนะนี่นะคะแต่ประมาณนี้นะคะคนในห้องนะคะนะ หยิบไข่ร้อนค่ะข้างล่างก็ไปแล้วนะคะรอบนึงตอนนี้เราก็น้ำน้องให้ตัวเย็นสบายค่ะควายให้บริการก่อน สำหรับข้อนี้นะคะมีทั้งหมด32ตัวนะคะใครจะเป็นหมูหน่อยไปหาที่ทุกคนค่ะสามารถติดต่อเรามาได้นะคะนี่นะคะ อันนี้3แม่นะคะสำหรับหมูคอกเลยมันของมันบ่หลายมากเลยจับรวมๆกันแล้วมาลงทุนไปคอกเดียวนะคะพอหลังจากที่คอกนี้นะคะ พอเขาขายคอกนี้ออกแล้วของแต่ละบ้านเขาก็จะแยกเอาส่วนหนึ่งนะคะพอคอกนี้มาไว้อีกคอกนึงนะคะเพื่อจะให้มันบ่แออัดนะคะนี่ก็เริ่มแออัดแล้วก็เริ่มตัวใหญ่แล้วนี่ก็หมู32ตัวค่ะ ใครสนใจหมูในการใช้งานไปพี่น้องเรื่องการงานไปใส่กันทายเลยค่ะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะทางแชทของห้องนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ